นึกจะคำหนึ่งสองห้า
ได้ได้ได้ น้ำจะช้าเลย
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
มา
พวกเรานะครับแก๊งฮาโรโบนิโกเองนะครับเนื่องจากในวันนี้นะครับ มีเศษของดาวหางฮันเล่ตกนะครับพวกเราแก๊งฮาโรโบ อยากมีเพลงมอบให้พวกคุณทุกคนในวันนี้นะครับ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเธอ คงไม่มีคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เพื่อคอยนับนาที ของชีวิตที่นับต่อจากนี้ที่ได้มีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
ขอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่
แต่รักข้างใจอีกหมื่นวัน
จุมพิษเธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
นี่คือบทเพลงที่แก๊งฮาโรโบนิโกเองจะมอบให้สำหรับงาน ที่มีเศษดาวหางฮันเล่ตกในวันนี้นะครับ ท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอทันก็ถือว่าเป็นโชคแก่ท่านนะครับ
อืมวันนี้วันนี้ดาวหางอันเล่ตกแล้วครับ
ใช่ครับเป็นเศษของดาวหางฮันเล่ครับคุณ
ไอ้ดาวดาวหางอันเล่มันคือดาวหางอะไรนะครับ
ดาวหางฮันเล่เป็นเพื่อนกับ <laughs> เป็นเพื่อนกับดาวหางฮัลโหลโบนิโกเองไงครับ
โอ้
มีฮันเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันซึ่งเรากำลังมาอวยพรมีชัยไปกับดาวหางฮันเล่ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดาวหางฮัลโหลโบนิโกเอง
อันนั้นเขามาทุกเจ็ดสิบห้าปีอันนี้
มา
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยนานๆมาทีนะครับท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอก็ดีใจกับท่านด้วยอ่ะเมื่อกี้ถือว่าเราถือว่าอวยพรไปแล้วต่อไปนี้จะเป็นเพลงของพวกเราเองนะครับ
เป็นเพลงอวยพวกเรา
อวยพวกเราเองก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับพวกเราจบเพลงนี้แล้วพวกเราจะตัดไลฟ์ในทันทีนะครับผม เพลงต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่าน เชิญรับชมและรับฟังเพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเรานั้น เชื่อว่ามันคือเพลงที่ ลึกซึ้งกินใจสำหรับพวกคุณทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
วาสนา
ผู้ใด หนอ ได้ขอได้ดูแลเธอมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปมาโชว์มาอยู่บอกฝันดีก็นอนแต่เธอบายใจได้เลย
วาสนา
ผู้ใด หนอได้รักได้ดูแลเธอมันเป็นใคร
เนาะใช่
รู้ว่าเธอมาได้บอกฝันดีกับเธอ
กูมองคน วาสนา
ผู้ ใดหนอ ได้รักได้ดูแลเธอ
มันไม่เท่อย่างเงี้ย
เอาใหม่
เอาใหม่ใส่ไหมใส่ไหม
reset reset เปิดคอร์ด reset เปิดคอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเนื้อก่อนมันลืมเนื้อ
จอมันดับ
อ่าจุดจุด
เอาเป็นว่าสิ่งเราเอ่อเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น
อ่าโอเค
เหมือนถ่ายรายการห้าสี่สามสอง
ต้องเอาใหม่นะบทต้องแบบ
ว่าไม่ไม่
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง เอ่อเนื่องจากเพลงดาวหางฮันเล่เพื่อนของเราจบไปแล้ว เราจะเปิดเพลงดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเองให้ทุกคนได้ฟัง
อืม
นี่คือเพลงที่พวกเราแต่งกันมาเองแล้วก็รู้สึกว่ามันกินใจสำหรับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ เชิญรับฟังครับ
เล่นผิดหมดเลย เล่นผิด
เอาใหม่
เออเชิญแล้วเชิญแล้วฟังเข้าใหม่ครับเออเออเออตอนนี้
ห้าสี่สามสองมาถ่ายรายการห้าสี่สามสองถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังครับ
รับชมหายไปไหนอะ
ห้าสี่สามสอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
เอาจริงปะกูเนี่ยไม่น่าใส่แว่นดำเลยนะมันมองเห็นไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ต้องทำไม่ได้เทคสุดท้ายละเร็วก่อนที่ฝนจะตก
ห้าสี่สามสอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังไอ เอาไป ห้าสี่สามสอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
วาส
นาผู้ใด หนอ ได้รู้ได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้บอกบอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังในหนัง
กันกันแล้วมันเป็นใคร เนาะ
เธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอ บอกมันดีกับเธอ
เอาใหม่ขึ้นไป
วาสนาผู้ใด
ยังกูวาสนา
วาสนาผู้ใด เนาะ
ได้รัก
ที่รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
และเธอรู้มันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ
เนาะ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ
ชงกาแฟ
เธอในตอนเช้าก็วาสนาผู้ใด
ในตอนเช้า
เนาะ
ดูหนังในหนังก็ไม่มีกูคนเดียวแล้วตรงเนี้ย
ใคร
เนา
เนา
มึง
ะ
ะ
อ่านเนื้อดิเนี่ย
เธอไม่เจอ
เอาใหม่
ไอ้รู้
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็วาสนาผู้ใด
วาสนาผู้ใด
เนาะที่รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
ใจรู้ไหม
ได้บอกฝันดีกับเธอ
จะถอน
ตื่นมา
จะถอน
ก็เจอ
ชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
ก็วาสนา
วาสนาผู้ใด
เนาะ
มันมีเพลงจบมันมีท่อนจบไหมเนี่ยเพลงอะ
กันแล้วมันเป็นใคร
ไอ้เหี้ยมันไม่จบอะ
เนาะ
เนาะเอาสุดท้ายเธอคิดยังไง
คิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักทีว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่าเธอยังไม่มีใคร
อ่ะ ก็วาสนาผู้ใด
ยัง นะผู้ใด
เนาะ
ได้รัก
ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
แล้วมันเป็นใคร เนาะ
เนาะ ใช่รู้ไหมเธอไม่บอกไม่เธอบอกดีกับเธอ
ดีกับเธอ
ตื่นมา
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ
ก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
เธอในตอนเช้า
ก็วาสนาผู้ใด
วาสนา
เนาะ
ดูนั่น
อะไรก็เธอไม่สน
แล้วมันเป็นใคร
มันเป็นใคร เนาะเธอคิด
คิดไปเองก็ช่วยบอกกัน
เธอไม่ช่วยเธอไม่ดี
รู้สักที
เธอ
ว่าเธอไม่มี
ลอย จะ ยังกาแฟ
เธอที่ว่าเธอ
เธอในตอนเช้ากู
ยังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหมเธอ
อยู่ใช่ไหม เธอ
และนี่นะครับ คือบทเพลงของแก๊งดาวหางฮะโลโบนี่โกเอง ก็ไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ จะติหรือไม่ติ ขอบอกไว้ตรงนี้ พวกเราไม่สน
พวกเราไม่สน
เพราะพวกเรา ฮัลโหลโบ นี่โกเอง วงเล็บเปิด Star is Born
Star is born
วงเล็บปิด แล้วเจอพวกเรากันใหม่ ไม่รู้ว่าในโอกาสไหน อาจจะเป็นดาวหางฮัลเล่โคจรมาเจอพวกคุณอีกครั้ง เหมือนแก๊งฮัลโหลโบดาวหาง ไม่ใช่
ดาวหางเลย
เหมือนแก๊งดาวหางฮัลโหลโบที่จะมาโคจรพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ ดาวหางโฟร์ดาวหาง Satang มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค เราจะทำท่าถ่ายรูปเพราะทุกคนแคปภาพพวกเราไปนะครับสำหรับแก๊งฮัลโหลโบหนึ่งสองสามโพสพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม สำหรับวันนี้
เราจะเพี้ยแล้ว
คงสิ้นสุด
เทไว้เทไว้
สำเอ่อกดไว้กดไว้กดไว้ กด สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์พวกเรามาถึงจนถึงวันนี้นะครับ ยังไงก็ รักเราไม่ต้องมาก